ฝรั่งเกษียณเอาเงินไปใช้ทำอะไรกันบ้าง สวัสดีครับออฟ GoNoGuide อ่านสดก็เป็นบทความที่ออฟสนใจแล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังอ่านสดก็คือเราอ่านพร้อมกันรู้พร้อมกันนะ คือ ได้ยินแต่ว่าฝรั่งเคยได้บำนาญฝรั่งได้เงินเกษียณ แต่ก็เพิ่งได้ยินคำว่าเสรีภาพบำนาญ ครับซึ่งมันคืออะไรก็เอาแบบย่อก่อนอันนี้เราพูดถึงอังกฤษแต่คิดว่าหลายประเทศก็มีส่วนคล้ายกัน คืออังกฤษมีระบบเสรีภาพบำนาญมา10ปีแล้วทำให้คนอายุ55ขึ้นไปสามารถถอนเงินเกษียณมาใช้ได้ตามใจ55เองนะ <laughs> อันนี้ต้องบอกก่อนข่าวนี้ จริงๆแล้วอ่านไม่รู้เรื่อง แต่ว่าหัวข้อน่าสนใจออฟก็เลยเอามาย่อเอามาเรียบเรียงซึ่งออฟก็ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่านะสำหรับวิดีโอนี้ <laughs> ครับและทีนี้คือ ปัญหาที่ตามมาสำหรับเสรีภาพบำนาญที่อายุแค่55ก็ถอนได้แล้วเนี่ยทำให้หลายคนถอนเงินเร็วเกินไปหรือใช้เงินก่อนหมดอายุขัย ก็แสดงว่าถ้าไม่ถอนก่อนก็อาจจะให้ไปเรื่อยๆแต่เกิดถอนก่อนก็คือมีก็ได้แค่นั้นแหละ ไม่มีต่อแล้ว อีกเรื่องที่ต้องระวังคือกฎเกษียณ กฎของการเกษียณของฝรั่งกำลังจะเปลี่ยนไปอายุขั้นต่ำในการถอนเงินก็มีแต่จะมากขึ้นของเดิม55ตอนนี้จะกลายเป็น57อนาคตอาจมีการเก็บภาษีเพิ่มเติมจากบำนาญที่ยังไม่ได้ใช้โอ้เหมือนจะดึงเงินกลับอะไรอย่างนี้ทำให้ต้องวางแผนล่วงหน้าให้ดี ไม่งั้นฝรั่งก็ฝรั่งเหอะอาจมีเงินไม่พอใช้หลังเกษียณ ก็คือเสรีภาพบำนาญทำให้ใช้เงินได้ง่ายแต่ก็อาจจะทำให้ฝรั่งเงินหมดก่อนเวลา ครับก็อย่างที่บอกคือหัวข้อน่าสนใจแต่ว่าไม่รู้สุดท้ายจะ work หรือเปล่า ก็2อันรวมกันเลย จากเว็บเดียวกัน ii <laughs> ชันมากเลย i 2ตัว .co.uk ครับอันแรก Decade of Pension Freedom What you have done with your money ครับนี่ก็เลยเป็นที่มาของหัวข้อของเรา ว่าฝรั่งเอาเงินเกษียณไปใช้ทำอะไรกันบ้าง ส่วนอีกหัวข้อหนึ่ง When will you get your state pension เมื่อไหร่คุณจะได้เงินเกษียณประมาณนี้ละมั้ง ครับแต่อย่างที่บอกคือสุดท้ายเราเอามาเรียบเรียงนะไม่ได้เอาตัดต้นฉบับเพราะมันยาวยืดแล้วก็ เลื่อนดูแล้วอาจจะอ่านไม่รู้เรื่อง ครับคืออ่านสดก็ เจออันไม่รู้เรื่องก็ต้องเรียบเรียงนิดนึง ก็เอาอันแรกก่อน ที่บอกว่าอะไรนะ Pension Freedom อะเสรีภาพบำนาญ คุณจะทำอะไรกับเงินของคุณ ครับจุดเริ่มต้นของเสรีภาพบำนาญ Pension Freedom ก็คือก่อนปี 2015 ระบบบำนาญของอังกฤษค่อนข้างแข็งมาก ใครเกษียณก็แทบจะถูกบังคับให้ซื้อประกันรายได้ตลอดชีวิต เพื่อให้มั่นใจว่าจะมีเงินกินใช้จนวันสุดท้ายของชีวิตเอาเหรอนึกว่าได้ คือได้เงินเกษียณแล้วจบก็คือถ้าอยากมีเงินพอใช้ตลอดชีวิตก็ต้องซื้อประกัน ประกันรายได้ด้วย Annuity เนี่ย ฟังดูดีใช่ไหมแต่ปัญหาคือดอกเบี้ยต่ำรายได้ที่ได้จาก annuity เล็กจนหลายคนบ่นว่าเก็บมาทั้งชีวิตสุดท้ายได้ใช้แบบจำกัด พอปี 2014 ก็มีคนชื่อจอร์จออสบอร์นก็เลยลุกขึ้นมาบอกว่าให้คนเลือกเองเถอะว่าจะใช้เงินยังไงคือไม่ได้มีอะไรมาเพิ่มแต่ว่าให้เปลี่ยนเป็นเลือกสองทางก็คือทางแรก ก็ ไอเสรีภาพบำนาญนี่แหละ ทางที่สองก็คือ ไม่ได้ถอนก่อนแต่ก็ซื้อประกันด้วย ครับก็คือตั้งแต่ปี 2015 ทุกคน ที่อายุ 55 ขึ้นไปสามารถถอนบำนาญออกมาใช้แบบยืดหยุ่นได้เลยโอ้แค่ 55 เองนะ ที่หัวข้อเกี่ยวกับเกษียณที่เขาเคยพูดก่อนนั้นเนี่ยเขาก็มีแต่จะยืดว่า อายุต้องของเดิมมันแค่มัน64เสร็จแล้วก็ยืดเกษียณเสร็จแล้วก็เป็น65 66 67ตอนนี้60อยู่ที่67ปีเกษียณบางประเทศก็อย่างเดนมาร์กก็จะขอยืดไปเป็น70ครับอันนี้คือ55นี่คืออะไร <laughs> มันก่อนหน้าพวกนั้นตั้งเยอะ ตำนานเงินเกษียณซื้อแลมโบกินี่ ครับมีมุกดังมากที่ออสบอร์นที่คนคิด เมื่อ10กว่าปีก่อนเคยประชดเอาไว้ใครอยากถอนเงินไปซื้อแลมโบกินี่ก็ทำได้ กลายเป็นว่าเสรีภาพนี้เปิดกว้างสุดๆคืออย่างที่บอกมันมี2แบบคือถ้าคุณอยากได้เรื่อยๆก็คือปล่อยมันไปให้ถึงอายุเกษียณของจริงแล้วก็ซื้อประกันเพิ่ม ก็คือจะได้ไปเรื่อยๆมั้งนะถ้าไม่ค่อยเข้าใจหรอกแต่ถ้าเกิดใครที่ถอนออกมาก่อนก็คือคุณก็จบแค่นั้นไง คุณก็ได้เงินก้อนไงอ๋อเหมือนประกันเอ้ยไม่ใช่เหมือนบำนาญราชการหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครเลือกถอนอ่ะไอ้ถอนเนี่ยเงินน้อยมากนะเอาก็จริงนะมันดูเป็นก้อนก็จริงอ่ะแต่ว่าถ้ามันเทียบจริงๆแล้วเนี่ยสู้แบบได้ไปเรื่อยๆไม่ได้เลยแต่เหมือนกับว่าคนก็มองว่าจะเอามาทำทุนมาลงทุนอะไรพวกเนี้ยซึ่งเอาว่า ไม่มันได้น้อยกว่า มากเลย ก็คือผ่านมา10ปีข้อมูลชัดเจนเลยว่าคนเกษียณไม่ได้ทำงานแบบนั้นไม่ได้ทำแบบนั้นส่วนใหญ่ใช้เงินอย่างระมัดระวังอ๋อ พฤติกรรมการใช้จริงๆก็คือปี 2015 ถึง 2024 มีมากกว่า 6 ล้านแผนบำนาญที่ถูกถอนมาใช้ครั้งแรก เดี๋ยวก่อนขอหาโหนี่ขนาดเรียบเรียงแล้วยังไม่รู้เรื่องเลย แย่แล้ว คน ก็คือ คนไม่อยากซื้อประกันรายได้อะ อะไรโดนหักไปตั้งเยอะแล้วยังจะซื้อประกันรายได้อีก เพื่อให้ที่เขาบอกได้เงินเกษียณไปตลอดชีวิต ต้องซื้อประกันรายได้ด้วย <laughs> ก็คือคนไม่อยากซื้อจากเดิมเคยมีคนเผลอซื้อ 460,000 สัญญาในปี 2009 ตอนนี้เหลือไม่ถึง 60,000 สัญญา ก็คือคนไม่อยากซื้อประกัน คนหันไปใช้คือ draw down ถอนเป็นงวด ยังให้เงินส่วนที่เหลือลงทุนต่อ ถอนเป็นงวด หรือถอนออกมาเป็นก้อน ส่วนหนึ่งไม่เสียภาษีที่เหลือต้องเสียเริ่มนิยมขึ้น ถอนเต็มกองถอนมากกว่า 50% ของแผนบำนาญ อ๋อคือบำนาญต้องมีแผนด้วยเหรอ ก็แต่เป็นกองเล็กๆไม่ถึง 10,000 ปอนด์เลยไม่ใช่การสุรุ่ยสุร่ายแบบที่หลายคนกลัว อ๋อคือเรานึกว่าแบบมีอยู่อย่างเดียวคือ ถึงอายุแล้วก็ รอรับไปเรื่อยๆทีละเดือนทีละเดือนไปเรื่อยๆอันนี้มีแผนถอนก่อนล่วงหน้าด้วย ทำไมคนถึงชอบ draw down ก็คือถอนเป็นงวดๆแล้วก็ส่วนที่เหลือลงทุนต่อคือหมายถึงว่า เงินมันจะ งอกเงยหลังจากถ้าเราไม่ถอนอันนี้เขาเลือกถอนออกมาบางส่วน แล้วก็ส่วนที่เหลือก็ให้มันคาไว้อยู่แบบเดิม เดี๋ยวก่อน อนาคต10 ปีข้างหน้าอายุขั้นต่ำเลื่อนขึ้นจาก55เป็น57ภาษีมรดกใหม่ตั้งแต่ปี2027ถ้าเก็บเงินบำนาญไว้แล้วยังไม่ใช้ อาจโดนเก็บภาษีเวลาโอนให้ลูกหลานอะไรวะ ไม่ใช้ก็ยังโดนเก็บภาษี เดี๋ยวถ้าปี2027ถ้าเก็บบำนาญไว้แล้วยังไม่ใช้ อาจโดนเก็บภาษีเวลาโอนให้ลูกหลานโอ้นี่ตกลงจะให้ประหยัดหรือเปล่านี่ ตลาดหุ้นไม่แน่นอนหากใครเลือกดอดาวต้องรับความเสี่ยงเพิ่มเอางี้10 ปีที่ผ่านมาสรุปเสรีภาพบำนาญทำให้คนอังกฤษมีอิสระใช้เงินของตัวเองมากขึ้นเลือกได้ว่าจะถอนก้อนเดียวถอนยืดหยุ่นหรือรับรายได้การันตี <laughs> ก็เจอความเสี่ยงใหม่ๆ มันอาจจะเป็นบทความที่ดึงดูดไอ้คนสงสัยอย่างเราแต่ว่ามันก็คือเรื่องของคนในประเทศอ่ะ มันคือเรื่องของคนในประเทศที่เขาอาจจะรู้เรื่องแต่ว่าเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับการลงทุนอะไรของเขานั่นแหละแต่ว่ามีอีกอันหนึ่งมีอันหนึ่ง ก็เรามีสองข่าวใช่ไหม อันนี้จะ เหมือนกันไหม หัวข้อที่บอกว่า when will you get your state pension เมื่อไหร่คุณจะได้เงินบำนาญ ไอหัวข้อแรกก็คือ pension freedom ซึ่งไม่รู้เรื่องเลยpension freedom คือเสรีภาพบำนาญไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เมื่อไหร่คุณจะได้ state pension ก็คือเงินบำนาญรัฐเนี่ย State Pension ก็คืออังกฤษกำลังจะมีการทบทวนอายุเกษียณรับบำนาญของรัฐอีกครั้ง อันนี้ไอเสรีภาพบำนาญคือพวกคนที่เขาถอนก่อน อายุ55ก็ถอนแล้ว ซึ่งอย่างที่เอาบอกนะเดาว่ามันจะได้น้อยกว่ามากอ่ะถ้าถอนแล้วได้เท่ากันแล้วคนถอนไปหมดแล้ว อย่างสมมตินะสมมติเฉยๆ ถ้าเกิดว่าไม่ถอน เราอาจจะได้สมมติ เดือนละ10,000นี่คือตัวเลขสมมติของจริงมากกว่านี้เยอะเยอะแยะอยู่แล้ว เดือนละ10,000ปีละ120,000 10 ปี1,200,000สมมติ20 ปี2,400,000 30 ปี3,600,000 40 ปี4,800,000โอ้อยู่อีกตั้ง40 ปีแต่ว่าถ้าเกิดถอนก่อนเราอาจจะเหลือแค่เมื่อกี้บอก10 ปี1,200,000ใช่ไหมอาจจะเหลือแค่800,000ก็เท่ากับว่ายอมรับเงินก้อนนี้ไปทีละเดือนไป10 ปีก็จะได้1,200,000แล้วแต่ว่าถ้าเกิดถอนก่อนก็จะเหลือแค่800,000เสร็จแล้วก็จะไม่ได้อะไรอีกต่อไป เอาคิดว่าเป็นแบบนี้ ฉะนั้นมันคือการแบบยอมได้น้อยๆแต่ว่าจะได้เป็นก้อนเท่านั้นเอง ก็คิดดูว่าปล่อยดองไป20 ปีก็2,400,000แล้วมากกว่าที่ถอนเป็นก้อนตั้ง3 เท่า ก็คืออังกฤษกำลัง มีการพิจารณาทบทวนอายุเกษียณรับบำนาญของรัฐอีกครั้ง อันนี้คือบำนาญปกติไม่ใช่ถอนก่อน ก็คือเดิมทีตั้งไว้ผู้หญิง60ทำไมเร็วจังอะผู้ชาย65มาตั้งแต่ปี1948คือ80ปีที่แล้วเนี่ยแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยกว่า60ปีจนถึงปี1995ก็ทำกฎหมายใหม่ให้ชายหญิงอายุเกษียณเท่ากัน แล้วค่อยปรับขึ้นเรื่อยๆก็คือของเดิมผู้หญิงเมื่อ80ปีที่แล้วผู้หญิงเกษียณ60ผู้ชาย65ก็ปรับมาเป็น66เท่ากันทั้งชายและหญิง ครับก็สิทธิ์อะไรนะสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน <laughs> อายุเกษียณก็ต้องเท่ากันด้วย <laughs> ไม่งั้นเหลื่อมล้ำ <laughs> แล้วก็กำลังจะกลายเป็น67ในปีหน้า2026ครับฝรั่งจะเกษียณ67นะ และก็จะขยับไปเป็น68ในปี2044โอ้โหอีกตั้งนาน ช่างมาเถอะ ก็กฎหมายปี2014คือ11ปีที่แล้วกำหนดให้รัฐบาลต้องมีการรีวิว อายุเกษียณนี่เหรอทุก6ปี ตอนนี้เข้าสู่รอบที่3แล้ว ประเด็นหลักคือคนอายุยืนขึ้นทำให้รัฐต้องจ่ายบำนาญนานขึ้น ครับเมื่อตอนที่เขาคิดระบบเกษียณเนี่ย1948คือหลังสงครามโลกครั้งที่2นะ อังกฤษกำลังย่อยยับเลยถึงแม้จะเป็นผู้ชนะก็ตามนะ คือชนะแบบเหมือนว่าตัวเองก็อะไรนะฟันหักกรามแตก แขนขาหักหมดแต่ชนะ <laughs> ชนะแบบล่อแร่ก็เลยคนก็เลยเศรษฐกิจคงจะแย่มากก็เลยมีระบบนี้ขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้คิดว่าคนจะอายุยืนอาจจะคิดว่าผู้ชาย65ใช่ไหมผู้ชายอายุสั้นเดี๋ยวอยู่อีกไม่ถึง10ปีก็เดทแล้วอย่างเงี้ยตอนนี้กลายเป็นว่าผู้ชายน่าจะประมาณ80อัพไหม ส่วนผู้หญิงก็ อายุยืนขึ้น90ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือคนอายุยืนขึ้นรัฐต้องจ่ายบำนาญมากขึ้น คิดดูว่าเขาจะเอาเงินจากไหนมาจ่าย คือเขาเก็บจากเราไปก็จริงแต่ว่า เขาจะเอาจากไหนมาจ่ายตั้งนานขนาดนั้นสมมติว่าทำงาน40จ่าย40ปีจ่าย40ปีอย่างนี้เหรอ แต่ตอนทำงาน40ปีที่แล้วเนี่ยค่าเงินมันไม่ได้เท่านี้นะตอนนี้แพงขึ้น เยอะนะ สุขภาพกับคุณภาพชีวิต ว่าคนทำงานได้นานแค่ไหน หลักการคือไม่ควรใช้เวลามากกว่า1ใน3ของชีวิตผู้ใหญ่ไปกับการรับบำนาญ1ใน3ของชีวิตผู้ใหญ่ ก็เมื่อกี้บอกว่าอายุเกษียณ67ใช่ไหม1ใน3ก็คือ22ปีหมายความว่าคุณไม่ควรจะรับบำนาญไปเกินกว่า22ปี ฉะนั้นคุณเกษียณ67คุณไม่ควรจะอายุเกินกว่า89คุณควรจะจากโลกนี้ไปได้แล้ว ไม่งั้นเขาไม่มีเงินจะจ่ายครับหลักการคือไม่ควรใช้เวลาจ่ายบำนาญมากกว่า1ใน3ของชีวิตผู้ใหญ่ เดี๋ยวก่อนชีวิตผู้ใหญ่นะไม่ใช่ทั้งชีวิต67ปีนั่นทั้งชีวิตถ้าเกิดว่านับที่อายุ20 22 23อ่ะเริ่มต้นทำงานสมมติครับไปท่องโลกสัก1ปีกลับมาอายุ23ค่อยมาเป็นมนุษย์เงินเดือนก็ หักกับ67ก็คือ54ปีหาร3 18ปีครับเขาไม่ควรจะจ่ายบำนาญเกินกว่า18ปีงั้นเมื่อบวก18บวกอายุ67ก็คือ85ครับคุณไม่ควรจะอายุเกิน85ควรจะลาโลกนี้ไปได้แล้ว ก็คือ ค่าใช้จ่ายมันมหาศาลเลยปีนี้บำนาญของรัฐคาดว่าจะพุ่งขึ้นไปถึง 145,000 ล้านปอนด์ กี่บาท โอ้โห 6.3 ล้านล้านบาทโอ้ เดี๋ยวนะ มากแค่ไหน ก็คือ 6.3 ล้านล้านบาท สามารถซื้อบ้านราคา5ล้านบาทได้ถึงพันเดี๋ยว 6 เฮ้ยผิด อันนี้มัน6แค่ 6,000 กว่าล้าน มีหน้าทำไมซื้อบ้านได้แค่1,000 กว่าหลัง อันนี้ใกล้เคียงคือเงินเกษียณเฉพาะเงินเกษียณที่อังกฤษจะต้องจ่ายให้ในแต่ละปี ถ้าเทียบกับไทย เอา เทียบกับงบประมาณรัฐ งบประมาณรายจ่ายของไทยทั้งประเทศรวมทุกเรื่องของรัฐบาลนะ ล่าสุด3ล้านล้านบาทก็คืออังกฤษแค่เรื่อง pension อย่างเดียวก็2เท่าของ เงินรายได้ทั้งประเทศไทยแล้ว ก็คือมันใหญ่มหาศาล จนสามารถทำหลายอย่างทั้งประเทศได้ตั้งแต่สร้างถนนโรงพยาบาลระบบสวัสดิการแม้แต่ลงทุนในเศรษฐกิจของไทยได้อีกหลายปีแต่เอามาจ่ายให้คนเกษียณอย่างเดียว ก็คือคิดเป็น 55% ของงบสวัสดิการคือไม่ใช่งบทั้งหมดแต่เป็นงบสวัสดิการที่เขาตั้งไว้ สวัสดิการอื่นมันก็มีใช่ไหมรักษาพยาบาลหรืออื่นๆแล้วเนี่ยมีระบบ Triple Lock ที่รับประกันว่าบำนาญจะต้องขึ้นทุกปีตามเงินเฟ้ออีกต่างหากทำให้บิลนี้หนักขึ้นเรื่อยๆอีกทั้งคนอังกฤษก็อายุเพิ่มขึ้นนะ จาก 12 ล้านคนในปี 2022 คนสูงอายุ คนสูงอายุ 3 ปีที่แล้วยังมีแค่12 ล้านคน พอปี 2032 อีก4 ปีอีก 7 ปีจะเป็น15 ล้านคน บอกได้เลยว่าคือคนเยอะขึ้น12 เป็น 15 ล้านก็คือเยอะขึ้นตั้ง 25% รัฐต้องหาทางออกไม่งั้นแบกหนี้ไม่ไหวแน่ ก็คือฝรั่งยุโรปกำลังจะเดทเพราะว่า เงินเกษียณ หาเงินมาจ่ายไม่ได้ นักวิเคราะห์บางคนก็เสนอทางเลือกแบบสุดโต่งเช่นปรับอายุบำนาญไปถึง75 ปีไปเลยโอ้โหนี่รับแค่ไม่กี่ปีก็ตายแล้ว ให้คนวางแผนเก็บเงินตัวเองใช้ เก็บเงินตัวเองในตั้งแต่ช่วงอายุ60ถึง75ก็คือจากเดิมไม่ต้องทำอะไรรอรับอย่างเดียวก็ต้องเริ่มวางแผนแล้ว ถ้าไม่วางแผนก็รอ75ไปอย่างเงี้ย หรือผูกอายุเกษียณกับสุขภาพและพื้นที่อยู่อาศัยเช่นเมืองที่อายุขัยสั้นก็ควรรับบำนาญเร็วกว่า หรืออาจต้องเลิกระบบ Triple Lock ที่ปรับเงินบำนาญทุกปีตามเงินเฟ้อ และปรับใหม่ให้สัมพันธ์กับค่าแรงเฉลี่ยแทนก็คือจะหาทางจ่ายให้ได้น้อยลง ก็คือที่ผ่านมาทุกรัฐบาล ของทุกประเทศฝรั่งไม่ค่อยกล้าแตะเพราะถ้าขยับเร็วก็โดนดราม่าแน่นอนอย่างเช่น กรณีผู้หญิงในช่วงปี 1950 ที่บ่นว่าไม่ได้รับแจ้งล่วงหน้าก็ยังเป็นแผลอยู่เลยคืออะไรไม่รู้นะ ก็คือเคยเบี้ยวแล้วก็เคยมีปัญหาใหญ่โตมาก่อนมั้ง แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องกังวลเร็วเกินไป เพราะการรีวิวรอบนี้จะเสร็จแค่ปี 2029 และกว่ารัฐบาลจะตัดสินใจจริงๆก็อาจเลื่อนออกไป ก็คือยังไงมันก็ต้องเกิด เพื่อนๆคงต้องเตรียมใจไว้ว่าเพื่อนๆหมายถึงเพื่อนๆ คนยุโรป <laughs> อาจต้องเตรียมใจว่าเงินบำนาญ อนาคตอาจไม่ได้ง่ายและได้เร็วเหมือนรุ่นพ่อแม่แล้วเพราะทั้งค่าใช้จ่ายและจำนวนผู้สูงวัยกำลังทวีคูณ ครับให้วีซ่าง่ายๆสิ จะได้แต่งเข้าเยอะๆจะได้มี <laughs> เกี่ยวไหมจะได้มีเด็กเกิดใหม่เยอะๆครับโมแต่กลัวไม่กลับประเทศอยู่นั่นแหละ ครับอันนี้คือพูดแทนเพราะว่าเวลาให้ ขอวีซ่าเนี่ยได้ยากเหลือเกินเพราะว่ากลัวว่าจะไม่ยอมกลับประเทศ ทั้งที่ไอ้คนหนีเข้าเมืองคือเพราะว่าเขากลัวเราหนีเข้าเมืองทั้งที่ไอ้คนหนีเข้าเมืองเนี่ย มันก็คือทาง อะไรนะพวกซีเรียอิรักอะไรที่เขาทะลักเข้ามาเพราะว่าสงครามเนี่ย ที่เป็นปัญหาผู้อพยพในยุโรปตอนเนี้ย มันเยอะมากก็คือมาทางพรมแดนธรรมชาติอะไรเอ่ยนะไอคนที่มาถูกต้องขอวีซ่าเนี่ยปฏิเสธจังเลยนะว่ากลัวจะไม่กลับอยู่นั่นแหละ ครับก็เลยบอกว่า โฟกัสผิดจุดไหมให้ วีซ่าง่ายๆก็จะได้แต่งเข้ากันเยอะๆไงจะได้มีประชากรใหม่ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับก็แค่เป็นหัวข้อหนึ่งที่ดูว่า เรื่องของการเกษียณของฝรั่งเนี่ยเขาจะยังไงเขาจะรอดไหม ยังไงก็ดีกว่าเราแหละ เพราะว่า ยังไงของเราก็ไม่มี เราต้องเอาตัวรอดกันเราเองคือคนไทยต้องหาทางลงทุนกันสำหรับอนาคตก็เอากันเองจะบอกว่ามีประกันสังคมหรือน้อยมากถ้าไม่ได้เป็นข้าราชการก็ไม่มีหรอกเงินบำนาญก็คือเรา survive กันเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่ของเขากำลังจากเดิมที่ทำงานไปจนเกษียณก็จบอันนี้ก็ต้องมาเริ่มวางแผนกันบ้างแล้ว เพราะว่ารัฐบาลก็จะพยายามลด เงื่อนไขพยายามเพิ่มเงื่อนพยายามลดจำนวนบำนาญบ้างพยายามเพิ่มเงื่อนไขให้ได้ช้าลงบ้างไปเรื่อยๆนะครับโอเคงั้นวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับถ้ามีคำถามก็ถามที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยแล้วก็ถ้าติดตาม GoNoGuide ก็ดูที่ gonoguide.com นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ไปแล้ว